อยู่กับผมครับแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับ
นิว
น้องนิวนี่ครับไอดอลไอดอลไอดอลเขาเอาดอลนี่ครับผมนี่ครับลูกโป่งน้ำ ลูกโป่งน้ำครับผมเดี๋ยวมาแกะดูกัน เห็นเขารีวิวกันเยอะนี่ครับ นี่ครับลูกโป่งน้ำ นี่อุปกรณ์ตัวช่วยครับ ยัด ลูกโป่งน้ำเขาว่า สมัยก่อน ต้องมัดครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมัดครับนี่ครับไม้เยอะๆแบบนี้เลยไม่ต้องมัดครับนี่ก๊อกน้ำใช้หัวก๊อกน้ำเขาใช้หัวแบบไหนก็ไม่รู้นะผมใช้หัวแบบนี้ครับ เปิดครับ นี่ครับน้ำเข้าไปแล้ว น้ำไม่แรงเลยนิ้วเป่าดิ นี่ครับผมลูกใหญ่ครับ ลูกใหญ่เปล่านิว อ้าวแล้ววางลูกทำไมไม่ขึ้นวะ อันนี้เขาเรียกลูกอะไรนิว ลูกอะไรเนี่ย
ลูกโป่งน้ำ
ใช่หรือ
ไม่รู้
นี่ครับผมหนักขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็ เขาว่าเดี๋ยวจะหลุดเองครับ โอ้อันนี้ขาดทุนครับหลายลูกเลย ไม่เข้าฮะ นิวนั่งก่อนดินั่งก่อน
มีลูกสีน้ำเงินกับสีม่วง
เออ
เข้า
นี่ครับผมลูกใหญ่เหมือนกันครับไม่ยอมหล่นหล่นแล้วครับหล่นแล้วครับ
อุ้ย ทับตีนผมครับ
เริ่มหล่นแล้วครับ
อู้
กล้ามขึ้นนะครับผม
นี่ครับ
ไหนเป็นยังไงลูกเป็นยังไงเอาไปโชว์หน้ากล้องดิ นี่ครับหล่นแล้วครับหล่นแล้วครับ
อุ้ย ตัวสีม่วงอันนี้กำลังจะหล่นนะอุ้ย หล่นอุ้ย
เริ่มหล่นแล้วครับลูกใหญ่ครับ
นี่ครับ
แล้วผมก็เหย่าให้หล่นด้วย นี่ครับผมประมาณนี้เหลือครับผม
เหลือครับ
อันนี้เหลือ
นี่ครับ
ขาดทุนครับเป็นสิบลูกครับ
เห็นไหม เห็นไหมครับโอ้นิ้วไก่
มัน เอ่อน่าจะประมาณว่า ลมเอ่อน้ำมันไม่แรงครับไม่งั้นมันออกหมดครับนี่ครับเหลือครับ อันนี้ถามว่าทำอะไรทำอะไรได้นี่ครับ เอาออกครับมันใช้ไม่ได้ ออกแล้วก็ทิ้งใส่นิ้วครับ นี่ครับผมนี่ เอาไปทำ ฝักบัวได้ครับ นี่ครับ
เอาน้ำ
แต่น้ำต้องแรงกว่านี้ครับผมน้ำต้องแรงกว่านี้ นี่ครับผม
นี่ครับ
อยู่กับผมครับ แคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับน้องนิวด้วย นี่ครับ คลิปนี้เล่นลูกโป่งน้ำครับ นี่ครับ ลูกก็จะใหญ่ประมาณนี้ครับผม
แต่ลูกนี้ใหญ่ครับ
นี่ครับ ใหญ่มากไหม นี่ครับ หลายลูกอยู่ครับ
นี่ครับ
ก็เล่นได้ฮะอันนี้ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาใช้ขว้างกันตอนสงกรานต์ แต่อันนี้เขาน่าจะ ก็ผมเห็นเขารีวิวเขาขว้างกันเหมือนกันนะ แต่อันนี้กลัวน้องนิวจะเจ็บฮะ
อุ้ยอุ้ยไหลไหล
ใครวะเนี่ยใครมาเล่นน้ำวะ ใครเอ็งชื่ออะไรเฮ้ย
ชื่อนิวครับ
ฮะ
ชื่อนิวครับ
นี่อยู่ปออะไรเรียนอยู่ปออะไร
ขึ้นปสองแล้วครับ
ขึ้นปสองมีแฟนยัง มีแฟนยัง
ยังไม่รู้เลยครับ
ยังไม่รู้โอเคยังไม่รู้ครับผมแต่เล่นลูกโป่งน้ำได้ครับผมเออนี่ครับ อยู่กับน้องนิวด้วยครับผม
ใหญ่นะครับ ถ้าเกิดเราสูบลมไป ถ้าเกิดเราเอามาไว้ในน้ำเราเล่นไปเรื่อยๆเราทำลมแรงลูกบอลลมมันก็จะแตก
แตกหรือ
แต่ที่ลูกบอลน่ะ
เออใช่
ถ้าเกิดเราเอาซื้อลูกบอลน้ำแล้วก็ใส่น้ำลงไป เรามาเล่นในน้ำมันก็จะไม่แตกเพราะว่ามันใส่น้ำลงไป
อ่าคลิปนี้ลาไปก่อนฝากครับฝากผู้ชมก่อนให้ให้เขากดติดตามให้หน่อย
กดติดตามและกดแชร์ให้ผมด้วยนะคะ สวัสดีครับ
นี่ครับผมอยู่กับผมครับแคะแซะแงะคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้เอาลูกโป่งมาเป่าลูกโป่งน้ำให้ดูครับ